ครับวันนี้มาดูวิทยุเทป cd นะครับของ Philips นะครับ โมเดล AZ5130 นะครับ ก็สภาพภายนอกนะครับ ก็ CD ใช้งานได้นะครับ แต่กด stop ไม่ได้นะครับ ยังเลือกเพลงซ้ายขวาได้ กดหยุดได้เล่นได้นะครับ แต่ stop ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว volume นะครับ ยังปรับได้เดี๋ยวลงสุดไม่ดับนะครับ แล้วก็ถ้าเร่งมากๆนะครับลำโพงด้านซ้ายจะดังกว่า อันนี้เป็น CD นะครับ เดี๋ยวมาลองวิทยุนะครับ นี่เป็น AM นะครับ
19 นาที ต่อไปรับฟังข่าว
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะ
พัฒนาชุมชน เชิญชวนประชาชน
มาดู
ประเทศจีนมาเพื่อที่จะมา
FM ครับ
ประกันชีวิต เป็นทุนชีวิต
ความพร้อม
ชุด 750
คือต้องมีความรักในสถาบันชาติ
พัฒนานะครับพี่น้อง
พระมหากษัตริย์พร้อมปกป้องประเทศชาติ
แล้วก็มาดูเทปครับ ก็
แต่คุณสงสาร
ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้หน้าจอไม่ติดแล้วนะครับ ตัวพลาสติกเลือกโหมดนี้หายไปนะครับ ก็ยังเลื่อนได้ปกติ แต่ว่าตัวพลาสติกหลุดหายไปครับ ก็ประมาณนี้ครับรุ่นนี้